สวัสดีครับผมวันนี้มาพบพ้อกับผมหนุ่มอีสานใต้แล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้ขึ้นของไป ตลาดโรงเกลืออีกแล้วครับมื้อนี้ ขึ้นของเอาไปลงตลาดโรงเกลือนะครับ ยังไอ้ขึ้นบ่ทันแล้วอยู่นะครับผม เหลืออีกหลายเติบอยู่ครับ เหลืออีกหลายนะครับ ฝนเพิ่งตกไปบางหันเลยครับฝนตกหนักไปบางหัน หาของอยู่นะครับของยังมันครบนะครับ ก็จะได้เอาไปลงตลาดโรงเกลือช่วงช่วงบ่ายนะครับผม ช่วงบ่ายๆกลับมาก็จะได้ขึ้นของไปศรีสะเกษต่อนะครับผม เอาของไปลงศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆคันครับผม เป็นไอ้เผาเดิมนะครับ นี่แหละเหลืออีกหลายครับผม ใส่ขึ้นสูงนะครับมื้อนี้ เกือบติดหลังคานะครับ แล่นไปบ่ไกลครับผม ถ้าเอา ของอีกนะครับของมันครบนะครับ นี่ก็เป็นรถขนของครับผมนี่ก็เป็นรถใส่งานครับผม รถใส่งานของผมนะครับรถคันนี้ ไก่จะแล้วแล้วครับผม ถ่ายอีกหน่อยนึง ฝนก็เพิ่งตกไปนะครับตอนนี้ก็แดดเริ่มออกแล้วครับผม แดดเริ่มออกแล้ว ก็ น่าจะบ่ คุ้มผ้าไปนะครับเพราะว่าแล่นไปไกลๆนะครับผม ฝนเศร้าตกแล้วแดดออกแล้วก็จะบ่คุ้มผ้าไปนะครับ แล่นไปลงเกลือนะครับผม อ่า ฝากกดติดตามไว้นะครับผมกับหนุ่มอีสานใต้นะครับ เดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ